ตุ๊ตังก็ไปอินเดีย
ไปอินเดียเหรอฮะ โอ้ ขออนุญาตสอบถามจิมญาติตุ๊ตัง
ตัง ตังที่ไหน วันนี้อย่างลูก
อยู่อยู่ไหนฮั่นเกาะญาติตุ๊ตังที่ว่ามี มีร้านขายของเป็นญาติเปิ้นเนี่ย
วันนี้คนปิดอยู่พุ่นนะจ๊ะในซอยให้ลูก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มานมัสการพระตังรู้จักไหมครับ
ตุ๊ตังก็ไปอินเดีย
ไปอินเดียเหรอฮะ พ่อพอจะมีไลน์หรือว่าเบอร์ติดต่อตุ๊ตังไหมครับผม
นั่นหาห้องพุ่นนะจะมีคนเฒ่า ของขาวอยู่ฮั่น
อ๋อลุงแสนใช่ไหมเออเออใช่ใช่
เออลุงแสนอยู่นั่นอยู่
ลุงแสนเหรอครับผม
เออนั่งอยู่ใช่ป่ะนั่งป่ะมีป่ะ
นั่งอยู่ฮั่นนะรถรถเครื่องอยู่ฮั่นนะ
โอเค ลุงแสนนี่แหละขอบคุณครับ
เดี๋ยวเข้าไปอยู่ฮั่นนะ
ลุงแสนสวัสดีครับ ขออนุญาตครับลุงแสน ลูกสาวเพิ่นจะต้วยหาแม่จื่อนวลศรีเนี่ยครับนามสกุลธนทัตกรรม
ครับ
แล้วก็ได้ข่าวจากปีเจี๊ยบอะครับผมตีอยู่ตลาดหนองหมูอะเปิ่นแนะนำให้มาสอบถามกับอัน ตุ๊ตัง
แต่ญาติแกมีนี่
อ๋อมีไหมก็ครับ
ไปไปที่ไอ้วัดพิจัยหูจักก่อมันจะมีร้านค้าอยู่หั่นนะนั่นน่ะญาติแก
อ๋อ ร้านก้าอยู่ข้างวัดพี่ใจ
ครับ
โอเคได้ครับผม
ครับ
ขอบคุณนะครับผม
ครับ ครับ
ขอบคุณครับ ขออนุญาตสอบถามจิมญาติตุ๊ตัง
ตัง ตังที่ไหน วันนี้อย่างลูก
อยู่อยู่ไหนฮั่นเกาะญาติตุ๊ตังที่ว่ามี มีร้านขายของเป็นญาติเปิ้นเนี่ย
วันนี้คนปิดอยู่พุ่นนะจ๊ะในซอยให้ลูก
น้องต้องไปตังใดฮั่นก็
เข้าเข้าเนี่ยเลี้ยวเข้านะ
เลี้ยวขวาเข้านี่นะ
ครับครับ
ไม่รู้จอดรถ
ใกล้ๆสแลนเขียวเหรออันนี้เหรอ
ไหนฉันไม่เจอไม่มีคนอยู่เลยอะ
เนี่ย เออแล้วไม่มีใครอยู่
เออ